เอ็มบัปเป้สั่นคลอน จับดองคือคำตอบสุดท้ายจากเปแอสเช ก่อนชมคลิป รบกวน กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ Footballdirect ขอเสนอ เอ็มบัปเป้สั่นคลอน จับดองคือคำตอบสุดท้ายจากเปแอสเช เกิดเหตุการณ์ไม่สู้ดีขึ้นอีกครั้งสำหรับคีลิยัน เอ็มบัปเป้เปแอสเช ขณะที่ความขัดแย้งกับกุนซือ หลุยส์ เอ็นริเก้ ปรากฏชัดเจนขึ้น ในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา เปแอสเช ทำแต้มหลุดมืออีกครั้งในเกมลีกเอิง โดยที่คีลิยัน เอ็มบัปเป้ และเพื่อนร่วมทีมไม่สามารถทำประตูได้ในการแข่งขันนอกบ้านกับโมนาโก อดีตสโมสรของเขา คีลิยัน เอ็มบัปเป้ ไม่สามารถลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีให้กับเปแอสเช ได้อีกครั้ง โดยที่ผู้จัดการทีมหลุยส์ เอ็นริเก้ ตัดสินใจถอดเขาออกจากสนามในช่วงพักครึ่งเกมกับโมนาโก เอ็มบัปเป้ ที่ย้ายจากโมนาโกมาร่วมทีมเปแอสเช ในปี สองพันสิบเจ็ด กำลังจะหมดสัญญากับสโมสรในสนาม ปาร์คเดอแพง การย้ายไปราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในซัมเมอร์นี้คาดว่าจะถูกประกาศอย่างเป็นทางการ เมื่อทั้งสองทีมไม่มีโอกาสเจอกันอีกในแชมเปี้ยนลีก โดยเข้าใจกันว่านักเตะได้บอกกับเพื่อนร่วมทีมและผู้บริหารของเปแอสเช เกี่ยวกับแผนการของเขาแล้ว ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีทำไป ห้า ประตูจาก หก เกมแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกเร็วในเกมกับแรน ช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ กอนซาโล รามอส ผู้ที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมา ช่วยให้เปแอสเช ได้แต้มด้วยการยิงจุดโทษช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เอ็มบัปเป้ และรามอส ทั้งคู่ลงเริ่มเกมกับโมนาโก แต่ไม่มีใครทั้งคู่เล่นจบเกม รามอสถูกเปลี่ยนตัวออกสำหรับอุดมานเดมเบเล่ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากเริ่มเกม แต่การถอนตัวของเอ็มบัปเป้เกิดขึ้นเร็วกว่านั้นมาก นี่เป็นการตัดสินใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผม หลุยส์ เอ็นริเก้ กล่าวเมื่อถูกถามเกี่ยวกับการเปลี่ยนตัวนี้ ตามการแปลของเกตเฟรนช์ฟุตบอลนิว เอ็มบัปเป้ ซึ่งดูเหมือนจะเจ็บปวดหลังจากการปะทะกับกีเยโม มาริปานของโมนาโก เลือกที่จะนั่งกับแม่ของเขาบนอัฒจันทร์หลังจากถูกถอนออกมากว่าจะไปร่วมกับเพื่อนร่วมทีม ไม่ช้าก็เร็วเราต้องชินกับการเล่นโดยไม่มีคีลิยัน เอ็มบัปเป้ ผู้จัดการทีมกล่าวเพิ่มเติม นี่เป็นการตัดสินใจของผม และผมทำมันด้วยเป้าหมายที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทีม ผมไม่ต้องการเข้าร่วมเกมนี้ เขากล่าวเมื่อถูกสื่อถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเอ็มบัปเป้ ผมเป็นมืออาชีพ ผมไม่มีปัญหา มันเป็นเพียงการจัดการและวิธีการจัดการทีมอย่างดีที่สุด เปแอสเช สร้างโอกาสได้มากมายที่สนามสตาร์ทหลุยเดินในคืนวันศุกร์ แต่ไม่สามารถหาทางผ่านผู้รักษาประตูของโมนาโก ราดอสลอฟ มาเจกกี้ได้ นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาไม่ชนะในลีกสองเกมติดต่อกันนับตั้งแต่เดือนสิงหาคม เมื่อพวกเขาเริ่มต้นแคมเปญด้วยการเสมอกับโลริยองและตูลูส ถึงแม้จะมีการสะดุด ทีมของหลุยส์ เอ็นริเก้ ยังคงนำห่างในตารางคะแนนด้วยช่องว่าง สิบสอง คะแนน ช่องว่างนี้อาจลดลงเหลือ เก้า คะแนนภายในสุดสัปดาห์นี้ หากทีมอันดับสองเบสสามารถเอาชนะเลออาฟที่กำลังดิ้นรนในบ้านได้ เอ็มบัปเป้ ไม่ได้ลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีให้กับเปแอสเชนับตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อเขาทำประตูในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกชนะเรอัลโซเซียดัด การแข่งขันนัดต่อไปของแชมป์ฝรั่งเศสคือการเยือนซานเซบาสเตียนในคืนวันอังคาร การตัดสินใจของหลุยส์ เอนริเก้ในการจัดการเอ็มบัปเป้และการแสดงออกของทีมในสนามนับเป็นหัวข้อที่ต้องจับตามองในช่วงที่เหลือของฤดูกาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเปแอสเช มุ่งหน้าสู่เกมสำคัญในยุโรปและการแข่งขันในลีกเอิงที่ยังคงต้องการพวกเขาที่จะรักษามาตรฐานการเล่นที่สูงสุดเพื่อรักษาตำแหน่งแชมป์ของพวกเขา สถานการณ์ภายในทีมเปแอสเช ยังคงเป็นประเด็นร้อนหลังจากคีลิยัน เอ็มบัปเป้ถูกถอดออกจากสนามในเกมล่าสุดกับโมนาโกซึ่งเป็นการเจอกับอดีตสโมสรของเขาเอง การตัดสินใจของหลุยส์ เอนริเก้ทำให้เกิดคำถามมากมายเกี่ยวกับอนาคตของเอ็มบัปเป้กับทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับข่าวลือการย้ายทีมที่เริ่มหนาหูมากขึ้น หลุยส์ เอนริเก้ให้ความเห็นถึงสถานการณ์นี้ว่าการตัดสินใจของผมมีเพียงหนึ่งเดียวคือเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีม เราทุกคนต้องพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะมีคีลิยันอยู่หรือไม่แสดงให้เห็นว่าการจัดการทีมไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักเตะคนใดคนหนึ่ง สถานการณ์นี้เป็นการทดสอบใหญ่สำหรับเปแอสเชในช่วงท้ายฤดูกาล เมื่อพวกเขาต้องการความเข้มแข็งและความมั่นคงทั้งในและนอกสนามเพื่อรักษาตำแหน่งแชมป์ลีกเอิงและก้าวไกลในเวทียุโรป แฟนบอลและผู้ติดตามทีมต่างจับตามองการพัฒนาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด ในขณะที่ความขัดแย้งระหว่างคีลิยัน เอ็มบัปเป้กับหลุยส์ เอนริเก้กลายเป็นประเด็นร้อนแฟนบอล เปแอสเชและผู้ติดตามวงการฟุตบอลต่างกำลังวิเคราะห์ถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับทีมในระยะยาว การตัดสินใจถอดเอ็มบัปเป้จากสนามเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของการเปลี่ยนแปลงในการจัดการทีมและการตัดสินใจทางยุทธวิธีของ เอนริเก้ซึ่งอาจมีผลต่อการเล่นของทีมในระยะสั้นและระยะยาว ด้วยการย้ายทีมที่คาดการไว้ของเอ็มบัปเป้ไปยังเรอัลมาดริดการพัฒนานี้ยิ่งทำให้สถานการณ์ทวีความซับซ้อน การจากไปของเขาอาจส่งผลกระทบต่อแผนการเล่นและกลยุทธ์ของเปแอสเชในฤดูกาลหน้า ในทางกลับกันสถานการณ์นี้ก็เปิดโอกาสให้ผู้เล่นอื่นๆภายในทีมได้แสดงศักยภาพและกระชับความเป็นหนึ่งเดียวกันของทีม เอนริเก้มีประสบการณ์ในการจัดการกับสถานการณ์ที่ท้าทายและคาดว่าเขาจะใช้เหตุการณ์นี้เป็นโอกาสในการปรับเปลี่ยนและพัฒนาทีมให้แข็งแกร่งขึ้น การตอบสนองและการปรับตัวของทีมต่อการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตามองในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลและการเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้า การตัดสินใจของหลุยส์ เอนริเก้ในการถอดคีลิยัน เอ็มบัปเป้จากสนามกลางเกมกับโมนาโกได้กลายเป็นหัวข้อถกเถียงในหมู่วิจารณ์และแฟนบอลเปแอสเชมากมาย หลายคนมองว่าการตัดสินใจนี้เป็นการส่งสัญญาณของการขาดความเชื่อมั่นต่อเอ็มบัปเป้ ในขณะที่บางส่วนเห็นว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่กล้าหาญในการแสดงอำนาจควบคุมทีม และการตัดสินใจที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับชื่อเสียงของนักเตะ วิจารณ์เหล่านี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีทีมเวิร์กและการทำงานเป็นหนึ่งเดียวกัน มากกว่าการพึ่งพานักเตะคนเดียว การไม่สามารถทำประตูได้ในเกมกับโมนาโก และการมีประสิทธิภาพที่ลดลงในช่วงเวลาสำคัญอาจบ่งบอกถึงความจำเป็นในการปรับเปลี่ยนแนวทางและกลยุทธ์ของทีม อย่างไรก็ตาม การวิจารณ์ยังรวมถึงคำแนะนำว่า เปแอสเช ควรใช้โอกาสนี้เพื่อพัฒนาและปรับปรุงกลยุทธ์ทางเทคนิค เพื่อให้สามารถแข่งขันได้โดยไม่ต้องพึ่งพาเอ็มบัปเป้เพียงคนเดียว การกระจายโอกาสและการมีหลายตัวเลือกในการทำประตูจะเพิ่มความเข้มแข็งและความยืดหยุ่นให้กับทีมในระยะยาว การปรับเปลี่ยนนี้จะเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับเอ็นริเก้และทีมงานของเขาในการนำเปแอสเชก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของคีลิยัน เอ็มบัปเป้ที่อาจจะย้ายไปเรอัลมาดริดได้เพิ่มความตึงเครียดในหมู่แฟนบอลเปแอสเชและยังเป็นหัวข้อที่ถูกวิเคราะห์อย่างละเอียดในสื่อฟุตบอล การตัดสินใจของหลุยส์ เอ็นริเก้ที่ดูเหมือนจะลดบทบาทของเอ็มบัปเป้ในทีมเป็นการชั่วคราว กลายเป็นจุดสนใจที่ทำให้หลายคนเชื่อมโยงไปถึงความเป็นไปได้ของการย้ายทีมในอนาคตอันใกล้ การที่เปแอสเชต้องเผชิญหน้ากับข่าวลือเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างความไม่แน่นอนให้กับทีมเท่านั้น แต่ยังเป็นการทดสอบความเข้มแข็งของทีมในการรับมือกับความกดดันจากภายนอก นี่เป็นโอกาสสำคัญสำหรับผู้เล่นคนอื่นในทีมที่จะก้าวขึ้นมาแสดงศักยภาพและเติมเต็มช่องว่างที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่มีข่าวคราวเกี่ยวกับการย้ายทีมของเอ็มบัปเป้เป็นที่สนใจอย่างมาก ในเวลาเดียวกัน การเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะและแผนการของทีมสำหรับฤดูกาลหน้าก็กลายเป็นหัวข้อที่ถูกติดตามอย่างใกล้ชิด หากการย้ายทีมของเอ็มบัปเป้กลายเป็นความจริง ก็จะเป็นการเปิดตัวสำหรับเปแอสเชในการทำการเสริมทัพและปรับโครงสร้างทีมเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลง การจัดการกับสถานการณ์นี้อย่างมีประสิทธิภาพจะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาสถานะของทีมในวงการฟุตบอลยุโรปและรักษาความมั่นใจของแฟนบอล การเตรียมตัวสำหรับช่วงเปลี่ยนผ่านหลังจากคีลิยัน เอ็มบัปเป้สำหรับเปแอสเชนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ในวงการฟุตบอล เช่นเดียวกับที่บาร์เซโลนาเคยต้องเผชิญหน้ากับการจากไปของเนย์มาร์ไปเปแอสเชในปี สองพันสิบเจ็ด และยังคงรักษาศักยภาพในการแข่งขันได้เปแอสเชต้องใช้โอกาสนี้ในการแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถพัฒนากลยุทธ์และการเล่นที่ไม่ขึ้นอยู่กับดาวเด่นเพียงหนึ่งคน การพึ่งพาผู้เล่นหน้าใหม่และการพัฒนาผู้เล่นจากอะคาเดมี่ของสโมสรอาจเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างทีมที่มีความสมดุลและสามารถแข่งขันได้ในทุกระดับ ตัวอย่างจากลิเวอร์พูลที่สามารถสร้างทีมที่แข็งแกร่งโดยมีผู้เล่นหลายคนที่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นฮีโร่ได้ในสถานการณ์ต่างๆ แสดงให้เห็นว่าการมีทีมที่มีความหลากหลายและมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนเป็นสิ่งสำคัญ เปแอสเชมีโอกาสที่จะใช้ช่วงเวลานี้เป็นจุดเปลี่ยนในการปรับปรุงและพัฒนาให้เกิดการแข่งขันที่ยั่งยืนมากขึ้น การทำงานร่วมกันเป็นทีมและการมีกลยุทธ์ที่ไม่พึ่งพาผู้เล่นเพียงไม่กี่คนจะเป็นหัวใจหลักในการสร้างความสำเร็จในระยะยาว ในสถานการณ์ปัจจุบันของเปแอสเช หลายคนมองว่าการจากไปของคีลิยัน เอ็มบัปเป้ อาจทำให้ทีมต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ในอีกด้านหนึ่ง นี่อาจเป็นโอกาสในการพิสูจน์ว่าทีมไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้เล่นเพียงคนเดียว การกระจายโอกาสและความรับผิดชอบให้กับผู้เล่นหลายคนจะช่วยเพิ่มความมั่นคง และความสามารถในการปรับตัวของทีมต่อสถานการณ์ต่างๆ การเสริมทัพด้วยผู้เล่นใหม่ๆ และการให้โอกาสกับผู้เล่นจากอะคาเดมี่ของสโมสรเป็นกลยุทธ์ที่ควรพิจารณา ตัวอย่างเช่น อาแจ็คที่มีชื่อเสียงในการพัฒนาผู้เล่นเยาวชน แสดงให้เห็นว่าทีมสามารถสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาดาวดังเพียงไม่กี่คน นี่คือบทเรียนสำคัญสำหรับ เปแอสเช ในการสร้างทีมที่มีความยั่งยืน และสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ ในท้ายที่สุด ความสำเร็จของทีมไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้เล่นคนใดคนหนึ่ง แต่ขึ้นอยู่กับการทำงานร่วมกันเป็นทีม และการมีกลยุทธ์ที่ครอบคลุม การจากไปของเอ็มบัปเป้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่สำหรับ เปแอสเช ที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้น จากการทำงานร่วมกันของผู้เล่นทุกคน หลังจากที่วิเคราะห์สถานการณ์ของ เปแอสเช และการจากไปของคีลิยัน เอ็มบัปเป้แล้ว สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือการเปลี่ยนแปลงมักนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการเสริมทัพด้วยผู้เล่นใหม่ หรือการพัฒนานักเตะจากอะคาเดมี่ เปแอสเช มีทุกสิ่งที่ต้องการเพื่อสร้างความสำเร็จในอนาคต การทำงานร่วมกันและการมีกลยุทธ์ที่เข้มแข็งจะเป็นกุญแจสำคัญในการเดินหน้าต่อไป เราทุกคนรู้ดีว่าฟุตบอลไม่เคยหยุดนิ่ง และการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่เรารัก ขอชวนทุกคนมาร่วมแสดงความคิดเห็น และแบ่งปันมุมมองของคุณเกี่ยวกับอนาคตของ เปแอสเช และการจากไปของเอ็มบัปเป้ในคลิปนี้ คุณคิดว่าทีมจะปรับตัวและเดินหน้าไปอย่างไร มีนักเตะคนไหนที่คุณอยากเห็นเขาเติมเต็มช่องว่างที่เอ็มบัปเป้ทิ้งไว้หรือไม่ มาร่วมกันสร้างชุมชนแห่งการสนับสนุน และแบ่งปันความคิดเห็นในแบบฉบับของแฟนฟุตบอลกัน ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ